ถ้าเพื่อนๆพูดถึง Raspberry Pi นะครับ ในการที่เราจะใช้งานตัวบอร์ด Raspberry Pi เนี่ยก็มีหลากหลายวิธีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเอามาต่อจอนะครับ แบบด้านหลังผม หรือว่าจะเป็นการรีโมทเข้าไปที่ตัวบอร์ด Raspberry Pi นะครับ ซึ่งการรีโมทก็มีอีกหลายรูปแบบเช่นกัน ไม่ว่าจะเป็น เอส เอส เอช หรือว่าการรีโมทเดสก์ท็อปเข้าไปที่ตัวบอร์ดนะครับ ซึ่งถ้าเรา scope มาเฉพาะในส่วนของการรีโมทไปที่เดสก์ท็อปของตัวบอร์ด Raspberry Pi เนี่ย เพื่อนๆก็คงจะนึกถึงซอฟต์แวร์ที่มีชื่อว่า VNC ใช่ไหมล่ะครับ ซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยบนตัวบอร์ด Raspberry Pi นะครับก็จะมีการติดตั้งตัวซอฟต์แวร์ VNC มาให้นะครับ ให้เราสามารถดาวน์โหลดตัวโปรแกรม VNC Viewer มาติดตั้งบนตัวคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ แล้วก็ทำการรีโมท VNC เข้าไปที่เดสก์ท็อปของตัวบอร์ด Raspberry Pi นะครับ แต่ในปัจจุบันเนี่ยหลังจากที่ตัวบอร์ด Raspberry Pi ห้า ถูกปล่อยออกมานะครับ แล้วก็มาพร้อมกับ โอ เอส ตัวใหม่ที่มีชื่อว่า Raspberry Pi โอ เอส เวอร์ชัน Bookworm นะครับ ซึ่งก็ทำให้ตัวฟีเจอร์บางฟีเจอร์ของตัว VNC บนตัวบอร์ด Raspberry Pi ห้า เนี่ยถูกตัดออกไปนะครับ อย่างฟีเจอร์ในการถ่ายโอนไฟล์เนี่ยก็ถูกตัดออกไปเหมือนกัน นอกจากนี้นะครับทาง VNC เนี่ยก็ได้มีการปรับเปลี่ยน policy ใหม่ ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับเราสามารถใช้งานคลาวด์ของตัวทาง Real VNC เนี่ยในการ Remote Desktop มาที่ตัวบอร์ด Raspberry Pi ได้นะครับทำให้เราไม่จำเป็นจะต้องอยู่ในวงเครือข่ายเดียวกับตัวบอร์ด Raspberry Pi ในการรีโมทมาที่ตัวบอร์ดนะครับ แต่ในปัจจุบันเนี่ยทาง Real VNC เนี่ยได้ปรับเปลี่ยนฟีเจอร์นั้นเนี่ยไปอยู่ในส่วนของที่เราจะต้องจ่ายเงินชำระเงินเป็นรายเดือนนะครับ เพื่อที่จะใช้งานฟีเจอร์คลาวด์ของทาง Real VNC ในการรีโมทมาที่ตัวบอร์ด Raspberry Pi นะครับทำให้ในตอนนี้เนี่ยตัวเลือกที่เราจะรีโมทมาที่ตัวบอร์ด Raspberry Pi เนี่ยอาจจะเป็นอย่าง anydesk หรือว่า teamviewer หรือว่าซอฟต์แวร์อื่นๆนะครับ ซึ่งโดยส่วนมากเนี่ยซอฟต์แวร์เหล่านี้เนี่ยก็จะมีค่าบริการที่เป็นลักษณะของ subscription นะครับที่เราจะต้องจ่ายรายเดือนในการใช้งานนะครับ แต่เมื่อไม่นานนี้นะครับทาง Raspberry Pi เนี่ยก็ได้มีการเปิดตัวซอฟต์แวร์ตัวใหม่ขึ้นมานะครับโดยมีชื่อว่า Raspberry Pi Connect ซึ่ง Raspberry Pi Connect เนี่ยก็จะมาพร้อมกับ Raspberry Pi โอ เอส Bookworm เวอร์ชันล่าสุดนะครับ ซึ่งลักษณะการทำงานของมันเนี่ยก็คล้ายๆกับตัวโปรแกรม Real VNC เนี่ยแหละครับ โดยจะติดมากับตัว โอ เอส ให้เราใช้ในการรีโมทไปที่ตัวบอร์ด Raspberry Pi ได้ ไม่ว่าจะเป็นการรีโมทแบบ เอส เอส เอช หรือว่าจะเป็นการรีโมทเดสก์ท็อปเข้าไปที่ตัวบอร์ดเนี่ยก็สามารถทำได้นะครับ แต่ว่าสิ่งที่แตกต่างกันก็คือเราสามารถใช้งาน service นี้ได้ฟรีเลย ไม่มี Subscription เนื่องจากในตอนนี้นะครับยังอยู่ในช่วงของ beta อยู่ โดยเพื่อนๆเนี่ยสามารถไปใช้งานได้โดยการไป Register ในส่วนของ Raspberry Pi Connect Beta นะครับ โดยเราจะได้ตัว Raspberry Pi ไอ ดี มานะครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็นำไปล็อกอินกับตัวบอร์ด เพื่อที่เราจะทำการเชื่อมต่อตัวบอร์ดของเราเข้ากับ Raspberry Pi ไอ ดี นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็ไปที่ตัวหน้า Web Interface ของตัว Raspberry Pi Connect ตัวบอร์ดของเราเนี่ยก็จะมาปรากฏขึ้นที่หน้าเว็บไซต์ให้เราได้ทำการคลิกรีโมทเข้าไปใช้งานได้เลย โดยข้อดีเนี่ยก็คือในส่วนของ Raspberry Pi Connect เนี่ยเราไม่จำเป็นที่จะต้องติดตั้งซอฟต์แวร์ในส่วนของเครื่องคอมพิวเตอร์ที่เราจะใช้ในการรีโมทไปที่ตัวบอร์ดนะครับ จะเป็นลักษณะของการใช้งานผ่านเว็บอย่างเดียวทำให้เราสามารถใช้ตัว Google Chrome หรือว่า Firefox หรือว่าเว็บเบราว์เซอร์อื่นในการรีโมทไปที่ตัวบอร์ดของเราได้เลยนะครับ ซึ่งก็สะดวกสบายกับการใช้โปรแกรมก่อนหน้านี้อย่าง Real VNC นะครับ หรือว่าการรีโมทผ่าน เอส เอส เอช ที่เราจะต้องใช้ Terminal หรือว่าใช้ Command Prompt ของตัว Windows นะครับผม ซึ่งวิธีการติดตั้งใช้งานจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราลองมาดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ซึ่งสิ่งแรกที่เราจะต้องเตรียมในการใช้งานตัวซอฟต์แวร์ Raspberry Pi Connect เนี่ยก็คือตัว โอ เอส นะครับ ซึ่งเราจะต้องใช้งานตัว โอ เอส ที่เป็น Raspberry Pi โอ เอส เวอร์ชัน Bookworm เท่านั้นนะครับ ซึ่งเป็นเวอร์ชันใหม่ล่าสุด ซึ่งเพื่อนๆสามารถสังเกตได้ง่ายๆเลยนะครับ โดยการไปดูที่หน้า Desktop นะครับ ถ้าหน้า Desktop ของเพื่อนๆเนี่ยเป็นลักษณะสีฟ้าที่เป็นรูปชาวประมงกำลังตกปลานะครับ แล้วก็เป็นธีมสีฟ้าเนี่ยก็แปลว่าตอนเนี้ยบอร์ด Raspberry Pi ของเพื่อนๆเนี่ยรันเป็น Raspberry Pi โอ เอส เวอร์ชัน Bookworm อยู่ แต่ว่ากรณีที่เพื่อนๆอาจจะเปลี่ยน Desktop ไปเป็นเป็นภาพอื่นนะครับ แล้วอยากจะตรวจสอบว่าตอนเนี้ยใช้งาน Raspberry Pi โอ เอส เวอร์ชันใดอยู่เนี่ย ก็สามารถใช้คำสั่งนะครับ เปิดไปที่ Terminal นะครับ แล้วก็คำสั่ง cat slash etc slash os release นะครับ แล้วก็ enter นะครับ เราจะเห็นได้ว่ามีเวอร์ชัน codename ปรากฏขึ้นมานะครับ ซึ่งของผมเนี่ยก็เป็นเวอร์ชัน Bookworm อยู่แล้ว กรณีที่เพื่อนๆเนี่ยใช้งานเป็นเวอร์ชันอื่นอยู่เนี่ย ก็จะไม่สามารถใช้งานตัวโปรแกรม Raspberry Pi Connect ได้นะครับ ก็แนะนำให้ทำการ flash ตัว โอ เอส ลง microSD card ใหม่นะครับ ให้เป็นเวอร์ชัน Bookworm เลย ไม่แนะนำให้ทำการอัปเกรดขึ้นมาจากเวอร์ชัน Blue Eyes ขึ้นมาเป็น Bookworm นะครับ หลังจากที่เพื่อนๆเนี่ยรู้แล้วว่าตัวเนี้ยตัวบอร์ดใช้งานเป็น Raspberry Pi โอ เอส เวอร์ชัน Bookworm แล้ว อันดับต่อมาเนี่ยก็คือตัว Bookworm เนี่ยครับเป็นเวอร์ชันล่าสุดหรือเปล่า เพราะว่าตัว Raspberry Pi Connect เนี่ยจะมาพร้อมกับ Bookworm ที่เป็นแพ็กเกจล่าสุดเท่านั้นนะครับ ซึ่งเพื่อนๆสามารถตรวจสอบได้ง่ายๆเช่นกันนะครับ โดยไปที่เมนูที่เป็นรูป Raspberry Pi ทางด้านซ้ายบนนะครับ แล้วก็เลือกในส่วนของ Preference นะครับผม แล้วก็เลือกในส่วนของ Raspberry Pi Configuration นะครับ โดยเมื่อคลิกเข้ามาแล้วเนี่ยก็คลิกที่แถบ Interface นะครับ ซึ่งของผมในตอนนี้เนี่ยรายชื่อ Interface ที่ปรากฏขึ้นมานะครับ ก็จะมี เอส เอส เอช VNC เอส พี ไอ ไอ สแควร์ ซี จะเห็นนะครับว่าไม่มีรายชื่อ Interface ที่เป็น Raspberry Pi Connect ปรากฏขึ้นมานะครับ นั่นก็แปลว่าตอนนี้เพื่อนๆใช้งานตัว Raspberry Pi โอ เอส เวอร์ชัน Bookworm ที่ไม่ใช่แพ็กเกจล่าสุดนะครับ ซึ่งก็แปลว่าเราจะต้องมาทำการอัปเกรดตัว Raspberry Pi โอ เอส ของเรานะครับ ตัว Bookworm ตัวเนี้ยให้เป็นแพ็กเกจล่าสุดก่อนเพื่อนๆสามารถทำได้ง่ายๆนะครับ ถ้าเพื่อนๆเนี่ยใช้งานตัว Raspberry Pi แบบมี Desktop นะครับ ให้ทำการสังเกตทางด้านขวาบนของหน้าจอนะครับ ก็จะเป็นสัญลักษณ์อัปเดตนะครับ ที่เป็นวงกลมเขียนว่า Update are available นะครับ ก็สามารถคลิกเข้าไปนะครับ แล้วก็กด install update ได้เลย โดยขณะนั้นตัวบอร์ดจะต้องเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตอยู่นะครับ ตอนนี้ โอ เอส ของเราก็ทำการอัปเดตเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งกรณีที่เราจะต้องทำการอัปเดตเนี่ย ก็เฉพาะกรณีที่อย่างที่ผมกล่าวไปนะครับว่าเมื่อเราเข้าไปเช็คในตัว Raspberry Pi Configuration แล้วนะครับ ในส่วนของ Interface เราไม่พบในส่วนของหัวข้อ Raspberry Pi Connect ปรากฏให้เราขึ้นมา Enable นะครับ ก็จะต้องทำการอัปเดตตัว โอ เอส แต่ว่าในกรณีที่เพื่อนๆเนี่ยทำการติดตั้งตัว Raspberry Pi โอ เอส เวอร์ชันล่าสุด แพ็กเกจล่าสุดที่เป็นตัว Bookworm นะครับ ลงตัว microSD card หรือว่าลงตัวบอร์ด Raspberry Pi แล้วเนี่ย แล้วก็เปิดเข้าไปเจอตัว Raspberry Pi Connect ให้เราสามารถกด enable ได้นะครับ ก็ไม่จำเป็นจะต้องอัปเดตตัวบอร์ดนะครับ หลังจากที่เราทำการอัปเดตตัวบอร์ดเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราจะลองกลับไปดูที่ Raspberry Pi Configuration อีกรอบหนึ่งนะครับ ก็ไปที่ในส่วนของ Interface ก็จะปรากฏว่ามีหัวข้อ Raspberry Pi Connect ปรากฏขึ้นมาแล้วนะครับ เราจะยังกด enable ไม่ได้นะครับ ซึ่งจะเห็นว่าตอนนี้เราจะยังกด enable ตัว Raspberry Pi Connect ไม่ได้นะครับ เพราะว่าเรายังไม่ทำการติดตั้งมันนะครับ ซึ่งวิธีการติดตั้งในส่วนของ Raspberry Pi Connect เนี่ย ผมแนะนำให้ไปเปิดดูที่เว็บไซต์ของ Raspberry Pi นะครับ จะง่ายที่สุด โดยคลิกเปิดเบราว์เซอร์ขึ้นมานะครับ แล้วก็ทำการค้นหาว่า Raspberry Pi Connect นะครับ โดยเมื่อเข้ามาแล้วเนี่ยก็จะเป็นเว็บไซต์ที่ชื่อว่า Raspberry Pi Connect นะครับ ตัวนี้ก็คลิกเข้าไปได้เลย โดยวิธีการติดตั้งเนี่ยเพื่อนๆก็จะเห็นว่ามีคำสั่งให้เราสามารถคัดลอกนำไปวางในส่วนของ Terminal ได้เลยนะครับ แล้วก็คัดลอกนำไปวางได้เลยนะครับ ตั้งแต่การอัปเดต อัปเกรด จนไปถึง install Raspberry Pi Connect นะครับ ในส่วนนี้เราได้อัปเกรดตัว โอ เอส ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็จะข้าม สองคำสั่งนี้ไปนะครับ แล้วก็ไปใช้คำสั่ง sudo apt install rpi connect เลยนะครับ ผมก็คัดลอกไปนะครับ แล้วก็เปิด Terminal ขึ้นมา แล้วก็คลิกขวาวางลงไปได้เลยนะฮะ ตอนนี้ก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากทำการติดตั้ง Raspberry Pi Connect บน Terminal เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อันดับต่อมาเนี่ยเราก็กลับไป enable ในส่วนของอ่า Raspberry Pi Configuration ในส่วนของ Interface แล้วก็ Raspberry Pi Connect นะครับผม Raspberry Pi Configuration นะครับ กลับมาที่ Interface แล้วก็ Enable เห็นนะครับว่าตอนนี้ปุ่มสไลด์ตรงนี้นะครับ ไม่เป็นสีเทาแล้วสามารถกดเปิดได้แล้ว แล้วกดเปิดนะครับ แล้วก็กดโอเคได้เลย นี่นะครับ จะสังเกตเห็นว่าทางด้านขวาบนของหน้าจอนะครับ จะปรากฏสัญลักษณ์หนึ่งขึ้นมาครับ เป็นสัญลักษณ์วงกลม แล้วก็มีอ่าเหมือนเป็นจุด สอง จุดนะครับ ซึ่งเอาเมาส์ไปชี้ก็จะขึ้นว่า Raspberry Pi Connect แล้วก็คลิกนะครับ แล้วก็กด Sign in ได้เลยตรงนี้นะครับผม ก็จะปรากฏหน้าเบราว์เซอร์ขึ้นมานะครับ ให้เรา sign in ด้วย Raspberry Pi ไอ ดี นะครับ ซึ่งสำหรับใครที่ยังไม่มี Raspberry Pi ไอ ดี เนี่ย ก็สามารถ Register ตรงหน้านี้ได้เลยนะครับ โดยการคลิกที่ Create one for free นะครับ แล้วก็ทำการใส่อีเมล Password ตั้งค่าให้เรียบร้อยนะครับ ได้เลย หรือว่าใครที่มี Raspberry Pi ไอ ดี อยู่แล้วเนี่ย ก็สามารถกด Sign in แล้วก็กรอก ไอ ดี Password เพื่อล็อกอินเข้าไปได้เลยนะครับ แต่ตอนเนี้ยผมสมมุติว่าผมยังไม่มีแล้วกัน ผมก็จะสมัครนะครับผม จากนั้นก็กด continue ได้เลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็ไปที่อีเมลที่เรากรอกลงไปนะครับ เพื่อไป verification ตัวอีเมลของเรานะครับ ว่าเราสามารถเข้าถึงอีเมลได้จริงนะครับ ตอนนี้ผมก็ verify อีเมลเรียบร้อยแล้วนะครับ โดยในการ verify ตัวอีเมลเมื่อสักครู่นี้เนี่ยเขาก็จะให้เราทำการล็อกอินตัว Raspberry Pi ไอ ดี อีกรอบหนึ่งนะครับ โดยเมื่อผมกด refresh อีกครั้งหนึ่งเนี่ยก็จะเข้ามาสู่หน้าในการตั้งชื่อตัว device หรือว่าตัวบอร์ด Raspberry Pi ของเราแล้วนะครับ เวลาที่มันไปปรากฏขึ้นบนตัวหน้า Raspberry Pi Connect เนี่ยเราจะได้รู้ว่าบอร์ดตัวนี้เป็นบอร์ดชื่ออะไรนะครับ อย่างตัวนี้เป็นบอร์ด Raspberry Pi ห้า นะครับผมจะตั้งชื่อว่า Pi ห้า แล้วกันนะครับผม ก็ create device and sign in ได้เลย ตอนนี้ก็ device sign in เรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะกดดูว่าตอนนี้ในตัวบัญชี Raspberry Pi ไอ ดี ของเราเนี่ยผูกกับบอร์ดอะไรไปแล้วบ้างเนี่ย ก็สามารถคลิก view your dashboard ได้เลยนะครับ ก็จะเห็นนะครับว่าตอนนี้มีรายชื่อที่เป็นบอร์ด Raspberry Pi ห้า ของเราปรากฏขึ้นมาแล้วนะครับ เราสามารถคลิกเข้ามาแล้วก็เลือกว่าเราจะ connect ไปที่ตัวบอร์ดด้วยวิธีการใดได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Screen Sharing ก็คือ Remote Desktop นั่นแหละครับ หรือว่าจะเป็นการ Remote Shell ไปอย่างเดียวก็คือ Remote เอส เอส เอช ไปอย่างเดียวก็สามารถทำได้นะครับ ซึ่งตอนนี้ผมทำอยู่บนตัวบอร์ด Raspberry Pi ที่เราจะรีโมทไปนะครับ ดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะย้ายมาทำที่คอมพิวเตอร์อีกเครื่องหนึ่งนะครับ ที่จะใช้ในการ remote desktop หรือว่า remote shell ไปที่ตัวบอร์ด Raspberry Pi ซึ่งถ้าเพื่อนๆสังเกตดูดีๆนะครับ หลังจากที่เราทำการผูกตัว Raspberry Pi ไอ ดี กับ Raspberry Pi Connect ของตัวบอร์ด Raspberry Pi เรียบร้อยแล้วเนี่ย สัญลักษณ์ของตัว Raspberry Pi Connect ทางด้านขวาบนนะครับ ก็จะขึ้นเป็นสัญลักษณ์สีฟ้าแล้วก็มีจุดสีส้มตรงกลางแบบนี้นะครับ แล้วก็เมื่อเราคลิกเข้ามาเนี่ยก็จะขึ้นว่า sign in เรียบร้อยแล้ว แล้วก็เรา allow screen sharing ไว้ แล้วก็ allow remote shell access ไว้นะครับ โดยในการใช้งานตัว Raspberry Pi Connect นะครับ ให้เรามาเปิดเบราว์เซอร์ที่เราต้องการจะใช้งานนะครับ แล้วก็ไปที่เว็บไซต์ connect dot raspberrypi dot com นะครับ แล้วก็ enter ได้เลย โดยเมื่อเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะมีการให้เรา sign in นะครับ แล้วก็กด sign in with Raspberry Pi ไอ ดี ได้เลยครับ แล้วก็ทำการ sign in ลงไปนะครับ เพียงแค่นี้นะครับ เราก็จะเข้ามาถึงหน้า dashboard ของตัว Raspberry Pi Connect แล้วนะครับ ก็จะเห็นว่าตอนนี้มีบอร์ด Pi ห้า ที่เราได้ทำการผูกไว้กับตัว Raspberry Pi ไอ ดี นี้ปรากฏขึ้นมานะครับ ซึ่งจะมีเมนูให้เราเลือก Connect นะครับ ว่าเราจะ Connect แบบไหน ไม่ว่าจะเป็น Screen Sharing หรือว่า Remote Shell นะครับ แต่ผมจะลองเริ่มจากตัว Screen Sharing ก่อนนะครับ เมื่อคลิกเข้าไปแล้วเนี่ยก็จะปรากฏหน้าต่างอีกหน้าต่างหนึ่งขึ้นมานะครับ ให้เรารอสักครู่หนึ่งให้ตัว Raspberry Pi Connect เนี่ยเชื่อมต่อกับตัวบอร์ด Raspberry Pi ห้า ที่เราผูกไว้นะครับ ก็จะเห็นนะครับว่าตอนนี้ หน้าจอ Desktop ของตัว Raspberry Pi ห้า เนี่ยก็ปรากฏขึ้นมาแล้วนะครับ โดยเมื่อเข้ามาแล้วเนี่ยก็จะเห็นว่าเราสามารถใช้งาน Desktop ของตัว Raspberry Pi ได้เหมือนเราอยู่หน้าเครื่องเลยนะครับ ลักษณะเดียวกันกับ VNC เลย ส่วนในเรื่องของความหน่วงเนี่ยหลังจากที่ผมได้ทดสอบใช้งานไปหลายรอบนะครับ ก็มีความเห็นว่าความหน่วงเนี่ยเทียบเท่ากับ VNC หรือว่าอาจจะดีกว่า VNC เล็กน้อยนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับว่าตัวบอร์ด Raspberry Pi เนี่ยเชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงหรือเปล่านะครับ ถ้าอินเทอร์เน็ตมีความเร็วสูงเนี่ยความหน่วงก็จะน้อยลง แต่ว่าถ้าอาจจะเป็นอินเทอร์เน็ตที่เป็น สี่จี ห้าจี นะครับที่เป็นรีโมทพื้นที่รีโมทเนี่ยมันก็อาจจะทำให้ความหน่วงเนี่ยเพิ่มมากขึ้นนะครับ ซึ่งในการใช้งานเนี่ยก็จะมีข้อสังเกตเล็กน้อยนะครับ ตรงที่บางฟีเจอร์ที่ VNC มีเนี่ยบนตัว Raspberry Pi Connect เนี่ยก็ไม่มีนะครับ อย่างเช่นในส่วนของการ transfer ไฟล์เนี่ยปัจจุบันตอนนี้บน Raspberry Pi Connect เนี่ยก็ยังไม่มีนะครับ เราไม่สามารถถ่ายโอนไฟล์ไปยังตัวบอร์ด Raspberry Pi โดยใช้ตัว Raspberry Pi Connect ได้นะครับ แล้วก็ในส่วนของการ Ctrl C Ctrl V ในการคัดลอกข้อความจากเครื่อง host ไปวางที่เครื่องที่เป็น Pi ห้า ที่เรารีโมทไปเนี่ย เราจะไม่สามารถใช้การ Ctrl C Ctrl V ได้นะครับ บนเครื่อง host เนี่ยเราสามารถ Ctrl C ได้ แต่ว่าเวลาที่เราจะไปวางบนเครื่องอ่า Raspberry Pi ที่เรารีโมทไปเนี่ย เราจะต้องคลิกที่ pass to remote นะครับ ในการ pass ข้อความจากตัวเครื่อง host ไปยังตัวบอร์ด Raspberry Pi นะครับ เดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดูว่าเป็นยังไง อย่างตอนนี้ผมจะเปิดหน้าที่เป็น text editor ของตัว Raspberry Pi ขึ้นมานะครับ แล้วผมก็จะหาข้อความสักผมจะพิมพ์ข้อความสักข้อความหนึ่งนะครับว่า hello world นะครับ ก็ Ctrl A Ctrl C คัดลอกข้อความนะครับ ถ้าผมกด Ctrl V เลยเนี่ย จะเห็นว่าผมวางข้อความอะไรลงไปในนี้ไม่ได้นะครับ มันไม่ได้วางให้ แต่ถ้าเรามากดที่ paste to remote ตรงนี้นะครับ ตรงนี้แล้วก็กดอนุญาตตรงนี้นะครับ ก็จะเห็นว่าเรียบร้อยครับ ข้อความของเราเนี่ยถูกวางไปยังเครื่องที่เรารีโมทไปเรียบร้อยแล้ว ส่วนถ้าผมจะคัดลอกข้อความกลับมานะครับ เป็นคำว่า hello world สองคำนะครับ ผมครอบดำนะครับ แล้วก็กด Ctrl C ในฝั่งของตัวบอร์ด Raspberry Pi นะครับ ผมจะมาวางบนเครื่อง host ปรากฏว่าผมกด Ctrl C อย่าง Ctrl V ครั้งเดียวเนี่ย ก็เห็นว่าเป็นคำว่า hello world ครั้งเดียวนะครับ แต่ถ้าเราต้องการที่จะคัดลอกจากตัวเครื่องรีโมทเนี่ย กลับมาที่เครื่อง host เนี่ย เราจะต้องกดที่ปุ่ม copy from remote นะครับ copy from remote ตรงนี้ แล้วก็พอกลับมาที่เครื่อง host แล้วกด Ctrl V เนี่ย ก็จะปรากฏว่าข้อความเราสามารถคัดลอกมาจากเครื่องที่เรารีโมทอยู่ได้แล้วนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเปิด YouTube ดูแล้วกันครับว่าความหน่วงของคลิปวิดีโอเนี่ยมันจะประมาณไหนนะครับ นี่นะครับก็จะเห็นนะครับว่าวิดีโอเนี่ยไม่ได้หน่วงมากจนเกินไปจนดูผ่านทางรีโมทไม่ได้นะครับ ก็สามารถดูได้ปกติเลยนะครับ อันดับต่อมาเนี่ยเดี๋ยวเราลองมาทดสอบในฝั่งของ remote shell กันนะครับว่ามันจะใช้งานยังไงนะครับ โดยหลังจากที่เราใช้งานตัว Remote Desktop เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราสามารถกด disconnect ทางด้านซ้ายบนได้นะครับ เพื่อที่จะตัดการเชื่อมต่อระหว่างตัว host กับตัวบอร์ดที่เรารีโมทไปนะครับ แล้วก็สามารถกด reconnect ได้เหมือนกันในกรณีที่การเชื่อมต่อมันหลุด หรือว่าเราต้องการ connect เข้าไปที่ตัวบอร์ดใหม่นะครับ เราสามารถปิดหน้านี้ไปได้เลย กลับมาที่หน้า dashboard ตรงนี้นะครับ เราสามารถเลือก connect via remote shell ตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็จะปรากฏหน้านี้ขึ้นมา แล้วก็รอสักครู่หนึ่งนะครับ ให้ตัว Raspberry Pi Connect เนี่ยเชื่อมต่อไปที่ตัวบอร์ด Raspberry Pi ห้า ที่เรารีโมทเข้าไปนะครับ ก็จะปรากฏเป็น shell ขึ้นมาให้เราใช้งานแล้วนะครับ ตรงนี้เราสามารถพิมพ์คำสั่งได้เลย เหมือนเราใช้ terminal ของตัวบอร์ด Raspberry Pi เลยนะครับ เหมือนการที่เรา remote S S H เข้าไปนะครับผม ใช้คำสั่ง ls ก็จะปรากฏขึ้นมานะครับ ใช้คำสั่ง pwd เอ่อ pwd นะครับ ifconfig ปกติเลยนะครับ สามารถใช้งานได้เหมือน terminal ของตัวบอร์ด Raspberry Pi ทั่วไปเลยนะครับผม ซึ่งในส่วนของ Raspberry Pi Connect เนี่ย เพื่อนๆสามารถใช้ได้กับบอร์ดหลากหลายรุ่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ Raspberry Pi Zero ไปจนถึง Raspberry Pi ห้า เวอร์ชันล่าสุดเลยนะครับ C สี่ร้อย เนี่ยใช้งานได้อยู่แล้วนะครับ สาม บี บวกเนี่ยถ้าสามารถดันตัว Bookworm ได้เนี่ยผมก็คิดว่าสามารถใช้งานตัว Raspberry Pi Connect ได้เหมือนกันนะครับ โดยสิ่งสำคัญเลยก็คือขอให้เป็น Raspberry Pi โอ เอส Bookworm เวอร์ชันล่าสุดเท่านั้นนะครับ เป็นยังไงบ้างครับ กับการใช้งานซอฟต์แวร์ Raspberry Pi Connect กับตัวบอร์ด Raspberry Pi รุ่นต่างๆ ต่อไปนี้เพื่อนๆจะเอาตัวบอร์ด Raspberry Pi ไป deploy โปรเจกต์ไหนไว้ตามจุดต่างๆของประเทศไทย หรือว่าทั่วโลกก็ไม่ต้องกังวลแล้วนะครับว่าเราจะรีโมทไปที่ตัวบอร์ด Raspberry Pi ไม่ได้ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่คิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดแชร์ไปให้เพื่อนๆที่ยังไม่รู้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ